สวัสดีค่ะสำหรับการทดลองที่ 10 นะคะ เป็นการใช้เอนไซม์ซ้ำนะคะ ในกระบวนการ scouring ของผ้าฝ้ายนะคะ จริงๆเราก็จะทำการทดลองเหมือนกับการทดลองที่ 9 เลยนะคะ แต่ว่าเราจะเก็บน้ำสารละลายเอนไซม์ที่เราใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่รอบที่ 2 นะคะ โดยรอบที่ 2 เนี่ยนะคะ จาก flask ที่เราเคยทำในรอบแรกนะคะ จาก flask อันนี้นะคะ เราก็จะแบ่ง เราเอาผ้าออกไปแล้วนะคะ เอาผ้าออกไป test เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเอามา reuse นะคะ reuse น้ำเอนไซม์นะคะ โดยก็จะแบ่งเป็นการทดลอง 2 ชุดด้วยกันนะคะ ชุดที่ 1 นะคะ เราจะไม่ปรับ pH นะคะ แต่ชุดที่ 2 นะคะ เราจะ adjust pH นะคะ ให้เป็น pH 9 นะคะ ซึ่งเป็นค่า pH ที่เอนไซม์ชนิดนี้ทำงานได้ work ที่สุดนะคะ จากนั้นก็เอาไป scouring นะคะ ก็คือไป scour ที่ 55 องศาเซลเซียส 30 นาที เหมือนการทดลองก่อนที่เราจะเอามาใช้ซ้ำเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจึงเอาผ้ามาประเมินหา whiteness index นะคะ แล้วก็การซึมผ่านของน้ำนะคะ โอเคนะคะ น้ำหนักผ้าก็จะให้ 2 กรัมนะคะ คราวนี้นะคะมันเป็นการใช้เอนไซม์ซ้ำนะคะ โดยไม่ปรับสภาวะนะคะ อาจารย์ให้เวลาเป็น 35 หน่วยเวลาเป็นวินาทีนะคะ 35 40 40 38 35 นะคะ แล้วก็ปรับสภาวะก่อนใช้ซ้ำเนี่ยนะคะ อาจารย์ให้เป็น 15 วินาทีนะคะ 10 นะคะ 10 นะคะ 12 แล้วก็ 15 วินาทีนะคะ คือจริงๆแล้วถ้าเราปรับสภาวะเอนไซม์มันก็จะ active นะคะ แล้วก็จะทำงานได้ดีนะคะ ค่าความขาวนะคะ อันนี้น่าจะ ขาวกว่าไหมคะ ขาวกว่าอาจารย์ให้เป็น 68 นะคะ กับอันนี้เอาเป็น 65 นะคะ นักศึกษาก็ลองวิจารณ์และสรุปผลมานะคะ